นี้ชื่อภาพว่าทัศนาความงามนะครับ ก็เป็นรูปหญิงสาวครับ จมูกใหญ่นะ หน้าตาดูอ่อนโยนนะครับ แล้วก็ ผมดำยาวนะครับ มีปลานะครับ มีดอกไม้ นี่ก็ ดูความสวยงามของภาพแล้วกันนะครับอ๋อมีนกด้วย มีนกตัวเล็กๆนะครับ ลองอ่านคำประกอบนะครับ ธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิตต่างๆ นะครับ เป็นปัจจัยในการดำรงชีวิตหลายๆด้านนะครับ ข้าพเจ้าก็เลยนำมาเป็นแรงบันดาลใจในการ สร้างสรรค์ผลงานครับ เกี่ยวกับจินตนาการถึงธรรมชาติและ สรรพชีวิตที่หลากหลายครับ เพื่อ สะท้อนความรู้สึกอารมณ์ส่วนตัวผ่านความงามทาง ทัศนธาตุนะครับ ด้วยศิลปะแฟนตาซีนะครับ